เหรอลูกเขาเหรอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรคะ
ไทยวากิว
หนองคายวากิว
หนองคายวากิว
วันนี้เรามาเยี่ยมชมฟาร์มพี่แขกนะคะ
โลโก้
ท่าบ่อเวสป้าพา
ใช่ไหม
ถ้าบอก
เที่ยว
เดี๋ยวต้องรอ ก่อนสักครู่
ท่าบ่อเวสป้าพาเที่ยวนะครับ
ครับ สวัสดีค่ะ วันนี้ท่าบ่อเวสป้าพาเที่ยว วันนี้มีโอกาสได้มาแวะชมฟาร์มของพี่แขกวากิวค่ะหนองคายวากิวนะคะ เลือกชมกันเลย แต่ว่าตอนนี้เจ้าของเขายังไม่อยู่นะคะ พี่เขาขอไปอาบน้ำก่อน ก็จะมีเด็กๆเด็กๆทำอะไรคะ ทำอะไรคะ เอาอะไร เอายา ให้กิน ปกติว่าจะมาแค่เยี่ยมแก แต่ว่าแกก็เตรียมสถานที่ดูแกเตรียมสถานที่ไว้เลยค่ะ เตรียมสถานที่ป๊าป๊ามาดูนิดนึง เตรียมสถานที่ไว้ให้เลย แบบนี้เลยค่ะ นี่เลย
มีเด็ก
บาริสต้า
สักคนหนึ่ง ก็จะปลอดภัย
บาริสต้า
วันนี้เรา มาชิมกาแฟนะครับ กาแฟมาจากเมล็ดขี้วัวนะ
กาแฟขี้วัว
กาแฟขี้วัว
โดนมีดนะ
เค็มไหม
นี่ ล่าสุดตอนนี้นะคะบาริสต้าเรา จะทำกาแฟเลยค่ะดริปกาแฟเลยค่ะสดๆกันเลยค่ะ
สดกันเลยครับยันหว่างอีกแล้ว
ยันหว่างอีกแล้วค่ะยันหว่างเมื่อคืนนี้ก็ตีไหนคะ
นอนไม่หลับยันหว่าง เมื่อคืนนี้ก็ตี 3แล้วครับ
ตี 3นะคะตื่นกี่โมงคะทีนี้
ตื่น9 โมงครับ
เพราะประตูเมียถึง
ฉันว่าไม่ใช่9 โมงนะ9อยู่หรอไม่ใช่ว่า8 โมงนะ
8 โมงครับผม
จะตื่นมาเลยโอมยังงงอยู่เอ๊ะโอมมันลงมาก่อนได้ไง นี่ใครอยากได้อะไรบอกเลยนะคะ ส่วนนี้ก็อะไรคะพี่จูกวันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้จะมาทำสเต็กครับ
ทำสเต็กเหรอคะแต่ตรงนี้มันไม่ใช่สเต็กแล้วนะหนูว่า
ครับผม อ๋ออันนั้นน้ำปะนะ
อ๋อน้ำปานะโอเค เอาสเต็กให้แซกนะคะ
มันแล้วเขา หาแนวปลูก
พี่ เอาที่เลยป่ะ ไปเศร้าหรือเปล่า เที่ยงแล้วครับผมแต่ใช่ไม่คือ
โอ้ธรรมดาดิไหวไหว
70ปุ๊บแล้วแบบว่าพอไม่อุ่นแล้วก็ตีเลย
บาริสต้าก็มาเองเลยค่ะ ชงกันสดๆเลยค่ะ งานนี้
ดีไฮโกโก้มอคค่ามีหมดนะ ไม่มีแต่คาปูชิโน่
ซอสสุกเหรอ